ต่อไปเราจะมาลุยกันเรื่องการหา det โดยวิธี Co-Factor การดอกจันครับ การดอกจันเลย ตัวนี้บอกเลยว่าสำคัญมาก สำคัญมากเลย ข้อสอบชอบออกเนาะ ข้อสอบไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ PAT 1เนี่ยชอบออก โอเค เพราะว่ามันเป็นหลักการที่หลายคนเนี่ยน้องๆหลายคนไม่เข้าใจแล้วก็ทำไม่ได้ เขาก็เลยยิ่งชอบออก โอเค เรามาดูกันก่อนครับว่าเราจะใช้สำหรับกรณีไหนใช้ได้ทุกมิติแต่ค่อนข้างยุ่งยากครับ จึงเหมาะสำหรับ3คูณ3ขึ้นไป โอเค เพราะว่าถ้าเป็น2คูณ2เราก็หา det ปกติง่าย ถูกป่ะ โอเคไหม3คูณ3ขึ้นไป อันแรกที่เราต้องรู้ก็คือ minor ท่านนิยามเขาบอกว่า minor aij เขียนแทนด้วย mij ซึ่ง det ที่เกิดจากการตัดแถว i และหลัก j เท่านั้น พี่เบิร์ตให้จำแบบนี้ครับ minor คือตัดแถวตัดหลัก ตัดแถว ตัดหลัก แล้ว det โอเคป่ะจำของพี่ก็จะได้จำง่ายดี แค่นี้พอ ตัดแถวตัดหลักแล้ว det มาดูกันว่าใช้ยังไง พี่เบิร์ตก็ให้มาตรงนี้ครับ เรารู้ว่าตรงนี้คืออะไรครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 10 ถูกป่ะ ถ้าหา det เรารู้ว่าเฮ้ยจำได้ไหมมันคือลบ3ถูกป่ะ ถ้าตรงนี้คือ9 det จะคือ0ถูกไหมฮะแต่ข้อนี้เขาไม่ได้ถามถูกไหมเอาแบบนี้ก่อนครับ เอาแบบนี้ก่อน จงหา minor mij ของ aij แบบนี้ สมมุติว่าพี่เบิร์ตหา minor 11 แบบนี้ครับ minor 11 คืออะไร คือตัดแถวที่ 1 หลักที่ 1 ทิ้งไป ถูกป่ะ มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ แถวที่ 1 หลักที่ 1 ก็จะเหลืออะไรครับ เหลือตัวนี้ 5 6 8 10 ถูกป่ะ เราก็จับ 5 6 8 10 มาครับ 5 6 8 10 ตัดแถวตัดหลักแล้ว det ก็ det ก็คือคูณลง 50 คูณขึ้น 8 6 48 โอเคป่ะ แสดงว่า minor 11 เราจะได้อะไร 50ลบ48 เราก็จะได้เป็น 2 นั่นเอง ได้แล้วตัวหนึ่ง minor 11 ง่ายไหมตัดแถวตัดหลักแล้ว det เพราะฉะนี้ก็ minor ij ครับ เราก็เอาไปใส่ 2 ก่อนตัวแรก โอเค สบายสบาย ต่อไป minor อะไรต่อ 1 2 ถูกป่ะ มันก็ไล่ไป minor 1 2 ครับ ตัดแถวที่ 1 หลักที่ 2 นี่ แถวที่ 1 หลักที่ 2 ก็จะเหลือ 4 6 7 10 แล้ว det คูณลงคือ40คูณขึ้น7 6 42ครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ minor 1 2ก็คือเท่าไหร่คูณลงลบคูณขึ้น40ลบ42ก็คือลบ2นั่นเอง ต่อไป minor 1 3ครับ แถวที่1หลักที่3ก็จะเหลือ4 5 7 8แล้ว det คูณลงเป็น32คูณขึ้นเป็น35 det ก็คือคูณลงลบคูณขึ้นเหมือนเดิม ก็จะได้เป็นอะไร32ลบ35ก็จะคือลบ3เพราะฉะนั้นแถวแรกเรียบร้อยแล้วพี่เบิร์ดก็เอามาใส่ลบ2กับลบ3อีก2ตัว โอเคลบ2แล้วก็ลบ3อีก2ตัวโอเคป่ะต่อไปเราจะเริ่มเป็นแถวที่2ครับก็คือ minor 2 1 minor 2 2 minor 2 3โอเค2 1ก็คือตัดแถวที่2แถวที่2หลักที่1ก็จะเหลือ2 3 80แล้ว det คูณลง20ไปไวหน่อยเนาะคิดเลขไม่มีปัญหา24เพราะฉะนั้นเราจะได้ minor 2 1ออกมาก็คือ20ลบ24ก็คือลบ4ครับ โอเค สบายๆต่อไป minor 2 2ตัดแถวที่2หลักที่2ก็จะเหลืออะไร1 3 7 10มองเห็นไหมมองเห็นเนาะ1 3 7 10คูณลงเป็น10คูณขึ้น7 3 21 minor 2 2ก็จะได้อะไร10ลบกับ21ก็อารมณ์คล้ายๆ21ลบ10อ่ะมันจะได้11ถูกป่ะแต่ว่าติดลบ ก็คือลบ11นั่นเอง โอเคต่อไป minor 2 3ครับ แถวที่2หลักที่3ก็จะเหลือ1 2 7 8โอเค คูณลง8คูณขึ้น14ติดลบแน่นอน แล้วก็อารมณ์14ลบ8มันได้6ถูกป่ะก็คือลบ6กันแหละ โอเคเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้อะไรครับลบ4ลบ11ลบ6ลบ4ลบ11ลบ6โอเคไหมใส่เรียบร้อยครับ ต่อไปแถวที่3ครับก็จะเป็น minor 3 1ยาวไหมโอ้ค่อนข้างยาวเลย3 2 3 3แถวที่3หลักที่1ครับแถวที่3หลักที่1ก็จะเหลือ2 3 5 6แล้วเด็ด12 5 3 15เพราะฉะนั้น minor 3 1ก็จะได้อะไรมองเห็นปะวะ12ลบ15ก็จะคือลบ3โอเค minor 3 2ครับแถวที่3หลักที่2ก็จะเหลือ1 3 4 6 1 3 4 6คูณลง6คูณขึ้น12 minor 32ก็จะได้อะไร6ลบ12ก็คือลบ6ต่อไป minor 33แถวที่3หลักที่3ก็จะเหลือ1 2 4 5คูณลงเป็น5คูณขึ้น4คูณ2ก็คือ8เพราะฉะนั้นก็คือ5ลบ8ก็คือลบ3โอเคไหมเพราะฉะนั้นก็จะได้ลบ3ลบ6ลบ3ก็เอาไปใส่ ยาวไหมยาวค่อนข้างยาวเลยบอกเลยแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราทำแม่นนะ อารมณ์จะประมาณนี้ minor 1 1ตัดแถวที่1หลักที่1เหลืออะไรดูมือพี่มันบังแสงเนาะนี่ ปุ๊บน้องก็จะเหลืออ๋อ5 6 8 10เราก็ det เลย5คูณ10เป็น50คูณขึ้นเป็น48 50ลบ48เป็น2ไม่ต้องเอามาเขียนแบบนี้ก็ได้ get ไหม get ไหมเข้าใจอารมณ์เนาะ สมมติ minor 22ครับก็ตัดแถวที่2หลักที่2ก็จะเหลือ1 3 70คูณลงเป็น10คูณขึ้นเป็น21นี่ลบกันก็คือลบ11มันสามารถคิดในใจได้นั่นเอง โอเคป่ะ step ที่1หา minor minor คือตัดแถวตัดหลักแล้ว det ไปดู step ถัดไป step ที่2ก็คือการหา cofactor ครับก่อนที่จะหา cofactor เนี่ยพี่เบิร์ตขอเอาไอตัว minor เมื่อกี้มาเขียนให้ก่อนเนาะminor ij minor ij ครับ ก็จะมีอะไรนะ2ลบ2ลบ3มองเห็นปะ แล้วมีอะไรนะลบ4ลบ11ลบ6ลบ3ลบ6ลบ3อันนี้คือไอที่เราหาหน้าที่แล้วถูกป่ะต่อไปครับดูว่าไอ cofactor คืออะไร ถ้านิยามก็คือ cofactor ij เขียนแทนด้วย cofactor ij เท่ากับลบ1 i บวก j แล้วก็ mij นำว่าคืออะไรวะ ถ้าจำง่ายๆแบบของพี่ก็คือ cofactor คือการอัดประจุ อัดประจุ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยไอการอัดประจุนี่คืออะไรมาดูกัน หาตัวแรกครับก็คือ cofactor 1 1ไอตัวแรกก็คือ i ตัวที่2ก็คือ j เห็นปะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแทนสูตรเข้าไปก็คือลบ1ยกกำลัง i บวก j ก็คือ1บวก1ก็คือ2ได้เลย ขอบวกได้เลยเนาะแล้วก็ minor ij ครับก็เราก็ไปดูครับ minor 1 1ก็คือตัวที่2ก็คือเลข2ถูกปะ minor 1 1โอเคเพราะฉะนั้นลบ1กำลัง2ก็คือ1ถูกปะ1คูณ2ก็จะคือ2 เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดขอเขียนตรงนี้ cofactor ij แบบนี้ เราได้ออกมาแล้วตัวแรกก็คือ2โอเคไหม ต่อไป ก็คือ cofactor 1 2เราก็จะได้อะไรครับลบ1ยกกำลัง i บวก j ก็คือลบ1กำลัง3โอเค ถัดไปก็คือลบ2โอเคไหม เราจะได้ว่าลบ1กำลัง3ก็คือลบ1คูณด้วยลบ2ก็จะคือลบลบเป็นบวกได้2โอเคป่ะตัวถัดไปก็จะคือ2 cofactor 1 3ก็คือลบ1กำลัง i บวก j 1บวก3คือ4แล้วก็ minor ij ก็คือตัวนี้ก็คือลบ3ลบ1กำลัง4ก็คือ1ถูกไหมคูณลบ3ก็คือลบ3ได้เลยขอเขียนเลยเนาะไม่ต้อง ใส่รายละเอียดให้ดูแล้วเนาะโอเคป่ะคิดเลขเลยได้ออกมาก็คือลบ3ครับ โอเค ต่อไป cofactor 2 1ก็จะคือลบ1กำลัง i บวก j ก็คือ2บวก1คือ3แล้วก็ minor 2 1ก็คือลบ4เห็นไหม ลบ1ยกกำลังเลขคี่ได้ลบ1แน่นอนแล้วก็คูณลบ4ก็จะได้4นั่นเอง ใส่ให้ต่อไปครับ cofactor 2 2 cofactor 2 3ลบ1กำลัง i บวก j ก็คือ4แล้วก็ minor 2 2คือลบ11เห็นไหม น้องบอกว่าโหพี่กว่าจะเสร็จนานแท้เดี๋ยวมันมีวิธีที่มันเร็วกว่านี้ ลบ1กำลังคู่ก็คือได้1ครับตัวนี้ก็คือลบ11ต่อไป ลบ1กำลัง2บวก3คือ5ถูกป่ะแล้วก็ minor 2 3คือลบ6ตรงนี้ ลบ6เนาะ เลขคี่เป็นลบแน่นอนลบลบเป็นบวกได้6ครับ โอเคต่อไป cofactor 3 1 cofactor 3 2 cofactor 3 3 3 1ก็คือลบ1ยกกำลัง4แล้วก็ minor 3 1ก็คือลบ3กำลังคู่เป็นบวกแน่นอนแล้วตัวนี้คือลบ3คูณลบ3ก็คือลบ3โอเค ต่อไปลบ1ยกกำลัง3บวก2คือ5 minor 3 2ก็คือลบ6 ลบ1กำลังเลขคี่ก็คือลบ1ลบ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 ก็เป็นบวกได้6ลบ1กำลัง3บวก3คือ6 minor 3 3ก็คือลบ3พี่เบิร์ดก็เอามาใส่เนาะ เลขคู่เป็นบวกถูกป่ะแล้วก็คูณลบ3ก็คือลบ3แถวสุดท้ายก็จะคือลบ3 6ลบ3ลบ3แล้วก็6แล้วก็ลบ3พี่เบิร์ดขอเอาทั้ง minor ij แล้วก็ cofactor มาเขียนด้านล่างเนาะมันก็จะเป็นอะไรครับ2ลบ2ผมเห็นป่าวะ โอเคข้างล่างเนาะอันนี้ minor 2ลบ2ลบ3ลบ4ลบ11ลบ6ลบ3ลบ6ลบ3 cofactor ที่เราหาได้แล้วก็คือ2 2ลบ3 4ลบ11 6ลบ3 6ลบ3โอเคไหมอันนี้พี่เบิร์ตบอกไปแล้วว่าไอ้ cofactor คืออะไรนะคือการอัดประจุครับเพราะฉะนั้นให้ trig เลยพี่เบิร์ต trig ครับ โน้ตไปอีกรอบหนึ่งครับ cofactor คือ การเอา minor มาอัดประจุ การเอา minor มาอัดประจุมันเป็นเมทริกซ์อะไรครับ3คูณ3ถูกปะ ไอตัวที่อัดประจุเนี่ยเฮ้ยมันจะต้องเป็นตัวอะไรอ่ะ มันเป็นตรงนี้ครับ สมมุติว่าเรามีทั้งหมดนี่คืออะไรครับมีทั้งหมดอยู่3คูณ3มันจะมีอยู่9หลักถูกปะ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมันจะมีอยู่9ตัวถูกปะ โอเคปะตัวที่อัดประจุครับมันก็จะจำง่ายๆแบบนี้ครับตัวนี้ ปึ้ง ตัวนี้ ปึ้งตัวนี้ปึ้ง แล้วก็ตัวนี้ครับ อัดประจุคือการอัดเครื่องหมายลบเข้าไปเพราะว่าอะไรถ้าวิธีจริงก็คือครับดูนะ ไอตัวตรงนี้คืออะไรครับแถวที่1หลักที่2มันคือตรงนี้ มันรวมกันแล้วมันก็คือเลขคี่ถูกป่ะไอตรงนี้คือเลขคู่เห็นป่ะ ตรงนี้คือเลขคี่ เลขคี่ เลขคี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็จำง่ายๆครับไอเลขคี่เนี่ยมีอยู่3โทษทีเลขคี่เนี่ยมีอยู่4ตัวเห็นไหมมันจะคล้ายๆสี่เหลี่ยมเห็นไหมโอเคป่ะนี่ เพราะฉะนั้นอัดประจุเข้าไปเลยครับนี่ อัดประจุ ปึ้ง ปึ้ง ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เห็นป่ะ พอเราอัดปุ๊บง่ายไหมน้องดูครับไอตัวเนี้ยพี่เบิร์ดไม่หาเลยนะไอตัวที่เราหามาเนี่ยมันคือวิธีจริงน้องดูนะไอที่เราหา cofactor ij คือ -1 กำลัง i บวก j m ij ถ้าเราต้องการละเอียดพวกเนี้ยก็คือวิธีจริงโอเคทำที่โรงเรียนได้แต่ทำข้อสอบไม่น่าทันโอเคไหมแต่ถ้าวิธีลัดปุ๊บเราอัดประจุตัวนี้ครับ สี่เหลี่ยมถูกป่ะแต่ว่าเฉียงๆแบบนี้-2กลายเป็น2ดู-2กลายเป็น2ตรงนี้คือตรงนี้-4กลายเป็น4 -6กลายเป็น6เห็นปะ-6กลายเป็น6ที่เหลือลอกมาครับ2เหมือนเดิม-3เหมือนเดิมเห็นไหมตรงกลางเป็นไงเหมือนเดิม ตรงนี้เหมือนเดิมข้างๆเหมือนเดิมเห็นปะง่ายไหม cofactor ij คือการเอาอะไร minor มาอัดประจุนั่นเองพี่เบิร์ดทำให้ดูทั้งวิธีจริงแบบนี้ แล้วก็ให้ trick วิธีลัดขั้นเทพไปแล้ว cofactor คือการเอา minor มาอัดประจุนั่นเองโอเค สบายสบายเนาะเดี๋ยวเราไปลุยโจทย์แล้วก็ไปลุยแบบฝึกหัดต่างๆแล้วดูว่าพี่เบิร์ดจะเก็บ trick อะไรมาสอดแทรกให้กับเราครับไปลุยพร้อมกันเลย
จบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ